สวัสดีครับ เจอกับทีมงานของภาษีเจริญอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาตลาดในพื้นที่ของสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับ เพื่อที่จะให้มีการพัฒนาไปในเรื่องของการตลาดพรีเมียมนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือให้กับ ผู้ประกอบการตลาดนะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นห้องประชุมเพื่อที่จะปรึกษาหารือ และก็มีแนวทางร่วมกัน เหตุการณ์เป็นอย่างไรนั้นนะครับ ตามผมไปนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรตามผมไปเลยครับ
คือพื้นที่ขยะไม่ขนออกมีหลายที่อะค่ะ ซึ่งไปรวมกันที่เดียว ซึ่งผู้ว่าก็ได้บอกแล้วว่าสถานที่ไม่พอเพราะฉะนั้นนโยบายที่จะมาก็คือเจอค่ะ อย่างน้อยมันก็สามารถเป็นเจ้าถิ่น เป็นเจ้าถิ่นให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีตัวใหม่ที่จะกล้าเข้ามาในพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวไหนที่ดุร้ายจริงๆมีการ เดี๋ยวนะคะนี่เราจะมาผ่าน ขอผ่านเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสภาพปัญหาจากการตรวจสอบที่ไปพบเนาะก็คือจะเป็นปัญหาที่พบเนี่ยค่ะคือถังขยะเนี่ยส่วนมากจะไม่มีฝาปิดนะคะแล้วก็มีน้ำชักขยะไหลนอง
ท่านผู้ว่าราชการจาก ทีมงานเจ้าหน้าที่และพนักงานทุกๆท่านนะครับ ที่เราได้ทำการตรวจ สถานีสถานได้ตรวจ ว่า การขยะ ที่เขตภาษีการพัฒนาได้ดี ความร่วมมือ
มหานคร และนี่คืออีกหนึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หมดเวลาลงแล้วผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย